พบกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆกับช่อง ลองทำนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆร่วมลงนามถวายพระพร ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ผมก็จะ นำลิงก์นะครับที่ผมได้รับจากพี่ๆหรือเพื่อนๆเราเนี่ย แขวนไว้ที่ ใต้คลิปนี้นะครับยังไงก็เชิญชวนนะครับ เข้าไปร่วมลงนามถวายพระพรนะครับ ในรูปแบบออนไลน์นะครับ กันเยอะๆเลยนะครับผมครับและข้อดีนะครับของ การลงนามในรูปแบบออนไลน์เนี่ย เรายังจะได้รับใบนะครับลงนามถวายพระพรเนี่ย เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาลองพาเพื่อนๆนะครับ Export ใบลงนามถวายพระพรนะครับ ในรูปแบบออนไลน์นะครับ พร้อมแล้วก็ไปลองกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ได้ลิงก์นะครับ ลิงก์มาจากพี่ๆนะครับ ในกลุ่มนะครับเราก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ คลิกเลยครับ นะครับพอเรากดเข้ามาที่ลิงก์นะครับเขาก็จะเข้ามาที่หน้าให้ร่วมลงนามถวายพระพรนะครับ ก็วิธีก็ไม่ได้ยากเลยครับ เพื่อนๆ เราก็แค่พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อของเราเข้าไปนะนายชัยปัญญาทองอินนะครับ ก็นามสกุลนะครับ ผมก็ใส่ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดครับ ผมอยู่ศรีสะเกษนะครับ ผมก็เอาจังหวัดที่เราเกิดก็ได้นะครับ หรือจังหวัดที่เราอยู่ก็ได้ครับ ผมตอนนี้ผมอยู่ที่ระยองนะครับ แต่ผมจะลองใช้จังหวัดที่ผมเกิดนะครับ ก็คือศรีสะเกษนะครับ แล้วเราก็กดนะครับ ลงนามนะครับ คลิกลงนามถวายพระพรนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเขาก็จะขึ้นเลยครับ ผมเป็นคนที่ลงนาม อันดับที่ 46 ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วผมก็จะ ไปคลิกที่พิมพ์คำถวายพระพรนะครับ พอขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ เราเห็นขาวๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเขาจะลิงก์มาที่ตัวเครื่องปริ้นเรา แต่วิธีการนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือเราจะ Export ออกเป็นไฟล์ PDF นะครับ เข้าไปที่บันทึกเป็น PDF นะครับ ก็ทำเป็นลักษณะของแนวนอนนะครับ ผมก็จะคลิกที่แนวนอนครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้พอคลิกไปที่แนวนอนนะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับ สวยงามครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ ผมก็จะเซฟไว้ที่ไดรฟ์ส่วนตัวผมนะครับ ครับ ผมก็ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็จะกดเซฟนะครับผม กดเซฟเลยครับ ครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วเราก็จะกดดูนะครับ เราก็จะดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อดูเป็นขนาดใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆ ก็สำหรับการ แนะนำนะครับ หรือการชวนเพื่อนๆมาลองร่วมลงนามนะครับถวายพระพรในรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็คงจะไปเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับสำหรับ EP นี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม และพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ